ก่อนที่เราจะเก็บ ตัวเศษไหมนะคะ เราจะสร้างแม่แบบก่อน วิธีสร้างแม่แบบตรงนี้จะมีลงไว้อย่างละเอียดให้คุณสามารถทำตามได้ที่รหัส ไอ ศูนย์ ห้า เจ็ด นะคะ พี่เมย์จะมีลงไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ เราสามารถสร้างเป็นเสื้อของตัวเราเองออกมาได้ พี่เมย์จะถักโดยที่ด้านหน้ากับด้านหลังเชื่อมต่อกันนะคะ อันนี้เป็นด้านข้าง แล้วก็ด้านหลัง หลังจากที่เราถักเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้เป็นตัวเสื้อออกมาเลย ตอนที่เราประกบ ตัวโมทีฟลงไป เราจะใช้เข็มหมุด เข็มหมุดจะใช้ประมาณสามกล่องนะคะ จะใช้เยอะมาก แล้วก็ตัวโมทีฟพวกนี้เวลาวางจะวางคว่ำหน้าลงนะคะ เราจะถักตะข่ายและจะเก็บเศษด้านในของตัวงานก็คือด้านหลัง หลังจากที่ถักตะข่ายเสร็จแล้วเนี่ยพอพลิกออกมามันจะเป็นด้านโชว์งานนะคะ อันนี้เป็นด้านผิดนะคะ เวลาเราวางดอก มันเป็นการเล่าเรื่องราวบนตัวเสื้อ เราจะเล่าแบบไหนก็ได้ จะวางแบบไหนก็ได้นะคะ งานไอริชโครเชต์มันเป็นงานอิสระเนาะ จะเล่าโดยที่ใช้อะไรเป็นตัวนำก็ได้ ถ้าเราดูเสื้อตัวนี้ พี่เมย์จะใช้ตัวงอในการเล่าเรื่องนะคะ ทุกชิ้นส่วนจะมีตัวงอหมด ดอกก็จะมีเป็นดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่จะมีอยู่สองลายนะคะ เป็นลายตัวนี้ แล้วก็ลายตัวนี้ ที่เหลือจะเป็นดอกเล็ก ใช้ตัวงอตัวนี้ในการเล่าเรื่อง ตัวงอก็จะมีสองลาย งอธรรมดานะคะ แต่งลาย แล้วก็งอตัวนี้ โทนสี ใบไม้ด้านล่างพี่เมย์จะใช้ใบไม้สีเข้ม ไล่ขึ้นไปข้างบนจะเป็นใบไม้สีอ่อน คอเสื้อก็จะเป็นกิ่งไม้กับใบไม้เหมือนกัน ดอกเล็กๆ ดอกนี้ ดอกนี้นะคะ จะเป็นตัวที่เติมตัวช่องว่าง ใบไม้ก็เหมือนกัน ใบไม้ แล้วก็ดอกเล็กๆนะคะ จะใส่ลงไปทีหลังนะคะ เราต้องการแน่นแบบไหน เราต้องการเล่าแบบไหน อันนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูตรงชายเสื้อ ชายเสื้อตรงนี้นะ พี่เมย์ใช้ลายเดียวกันกับที่ถัก ตัวงอ เพียงแค่ว่าตัวงอเนี่ย เราถักแล้วมันงอเข้า แต่ถ้าเป็นตัวลายข้างล่าง เราจะถักเส้นตัวเดียวกันเนี่ยนะคะ ถักเป็นเส้นยาว วนวงกลมออกมา เชื่อมต่อเป็นวงกลมเสร็จแล้วเราก็ถักด้วยลายนี้ ทั้งหมดเลย นะคะ แขนเสื้อก็เหมือนกัน นะคะ แขนเสื้อก็เหมือนกัน ตอนที่เราใส่เข้าไปเนี่ย เราจะต้อง เอาด้านผิดโชว์ขึ้นมาให้เราเห็น แล้วเราจะใช้ตะข่ายในการยึด แผ่นที่ถืออยู่ตรงนี้เป็นแผ่นโฟมนะคะ หนาสองนิ้ว รายละเอียดอยู่ที่ ไอ ศูนย์ ห้าเจ็ด โทนสีก็ตามชอบนะคะ เราชอบสีไหน เราก็สามารถใช้ได้เลย อันนี้เป็นด้านหน้า เรามาดูด้านหลัง มันเป็นการเล่าเรื่องราวในตัวเสื้อค่ะ ลายจะไม่เหมือนกันนะคะ จะคล้ายกัน ใช้ตัวงอในการเล่าเหมือนกัน ตอนที่วางโมทีฟเข้าไปตอนแรกนะคะ มันจะมีใบไม้ มันจะมีตัวงอที่มันมีตัวเส้นไหม เราจะต้องเก็บเศษก่อน วิธีเก็บเศษ เราจะใช้ตัวเข็มปักคอสติสเก็บนะคะ อันนี้คือเก็บแล้ว เก็บแล้วแล้วก็ยึดตึงแล้ว ตอนที่เราลงตาข่าย ช่วงที่เป็นงองอพวกนี้มันต้องไม่ดิ้นนะคะ ตัวงอเวลาเราถักต้องให้ดิ้นน้อยที่สุด ดอกที่เราถักอยู่นะคะ จะเป็นเส้นไหม เส้นคอตตอนนะคะ ไม่ตีเกลียว เส้นขนาดเบอร์ยี่สิบ ตรงนี้ยึดเข็มหมุดหมดแล้ว วิธีเก็บเศษ อันนี้พี่เมย์เก็บแล้วนะคะ ก่อนจะเก็บจะมีอยู่สองรูปเนี่ย เราดูเลยว่าไหมมันจะเยอะมาก ตอนที่เราเก็บอุปกรณ์เราก็จะมีเข็มหมุดนะคะ เข็มปักคอสติส แล้วก็ที่ตัดอยู่ใกล้ๆ ตอนที่เราเก็บเราจะต้องจัดตัวชิ้นงานให้ดี เย็บตัวนี้ที่เป็นเส้นไหมที่เราเผื่อไว้เนี่ยค่ะ ตัวงอกับใบไม้มันจะมีตัวเส้นไหมตัวเนี้ย วิธีเก็บนะ เราก็ใช้เข็มปักคอสติสเชื่อมต่อ แทงเชื่อมต่อไปด้านหลังของตัวโมทีฟ ตัวตะข่ายนะคะ เราจะใช้เส้นสิบหก พี่เมย์จะใช้ Summer Soft นะคะ สีครีมในการเดิน แล้วก็จะทำเป็นคลิปไลฟ์สดประมาณหนึ่งชั่วโมงโดยที่ไม่ตัดต่อ เราจะได้ดูแล้วก็เกิดไอเดียแล้วก็สามารถทำตามได้ ข้อมูลทั้งหมดจะอยู่ในอัลบั้มของเสื้อตัวนี้ค่ะ อัลบั้มคลิปวิดีโอของเสื้อตัวนี้ก็ MI ศูนย์ ศูนย์ เก้า ดอกทั้งหมดเลยที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ โมทีฟทั้งหมดก็จะอยู่ในอัลบั้มเดียวกัน เราล็อกไหม พอเราล็อกไหมเสร็จแล้วเราก็ซ่อนปลาย ซ่อนไปตามเส้น ถ้าโมทีฟที่เราถักอยู่นะคะ เป็นเส้นเบอร์ยี่สิบอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ตัวชิ้นงานเวลาเราเอาไปดึงตะข่ายหรือเก็บเศษง่าย เพราะงานมันจะมีมิติมันจะนูนขึ้นมา อันนี้เสร็จแล้วนะคะ มาดูจุดนี้ที่เราโยงมา เข็มหมุดจะได้ใช้เยอะมากนะ มันจะใช้เพื่อยึดตัวโมทีฟติดกับแม่แบบ พอเราถักตะข่ายเสร็จแล้ว เราพลิกออกมาเราก็จะได้เป็นตัวเสื้อเลยนะคะ ไอรีชโครเชต์มันเป็นงานโครเชต์อิสระ ถึงตัวดอกโมทีฟเหมือนกันนะคะ เวลาเราวางแล้วก็เล่าเรื่อง ออกมาก็ไม่เหมือนกัน อันนี้แล้วแต่เราเลยนะ แล้วแต่เราออกแบบเลย เวลาถักต้องใจเย็นๆนะคะ แล้วเราก็ซ่อนปลาย ที่เหลือทั้งหมดเดี๋ยวเราจะเอาตะข่ายยึดอีกทีนึง เวลาเราจะถักตะข่ายเราเริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากฐาน ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากตรงกลาง ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากคอ เริ่มจากตรงไหนก็ได้ที่เราอยากถัก แล้วเวลาถัก เทคนิคการถักของพี่เมย์ก็คือจะไม่มีการหมุนแบบ แม่แบบจะอยู่กับที่ เราจะหมุนเฉพาะข้อมือเรา ทั้งหมดมันสามารถฝึกได้นะคะ ตอนที่เราจะถักตัวตะข่าย อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมก็คือเข็มหมุด อันที่หนึ่งนะ อันที่สอง เข็มโครเชต์ เข็มโครเชต์ก็ ศูนย์จุดเก้าห้า ก็ได้ หรือจะหนึ่งมิลก็ได้ สำหรับไหมซัมเมอร์ พี่เมย์ใช้ Summer Soft นะคะ เส้นขนาดเบอร์สิบหก ถ้าต้องการงานงานละเอียดเลยนะ แล้วตะข่าย ตะข่ายเล็กๆเบาๆเลย เป็นวีนัสเบอร์ยี่ เบอร์สี่สิบค่ะ แต่โดยส่วนตัวพี่เมย์จะชอบใช้เบอร์สิบหก ไม่แนะนำเบอร์ยี่สิบนะคะ ในการทำตะข่าย งานจะไม่สวย งานมันจะหนาๆ มันก็แล้วแต่คนชอบเนาะ มันฝึกได้นะคะ ถักตะข่ายมันก็จะเหมือนกับการถักโครเชต์นี่แหละ เพียงแค่ว่าเราไม่ลอยมือมันขึ้นมาเท่านั้นเอง ทุกอย่างเราจะถักยึดกับตัวแม่แบบ นะคะ เราก็จะเก็บเศษไปแบบนี้เรื่อยๆ เก็บให้หมดจนครบ จุดไหนที่เราคิดว่ามันยังเป็นช่องโหว่อยู่ ตัวที่สามารถเติมได้ก็คือดอกเล็กๆตัวนี้ แล้วก็ใบไม้ ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะเติมไหม บางคนชอบที่ลายโปร่งๆ ลายโปร่งๆ ก็เว้นช่องว่างเพื่อโชว์ตาข่ายก็ได้ ตอนที่วางโมทีฟ ตอนเล่าเรื่องราวก็แล้วแต่เราค่ะ พี่เมย์จะวางดอกใหญ่ก่อน ตอนที่วางนะ พอดีไม่ได้อัดคลิปให้ดู จะวางดอกใหญ่ไปก่อน วางทั่วทั้งตัวเลยนะคะ เอาดอกใหญ่ลงไปก่อน เอาอันที่สองที่ลงก็คือตัวงอ พอดอกใหญ่ลงเสร็จแล้วตัวงอลงเสร็จแล้วที่เหลือก็เป็นตัวเล็ก ตัวเล็กจะเป็นตัวปิดตัวเชื่อมโยง เสื้อไอริชโครเชต์ถักออกมากี่ตัวก็หน้าตาไม่เหมือนกันนะคะ ลายมันจะคล้ายๆแต่ไม่เหมือน โทนสีก็แล้วแต่เราชอบ เราอย่าลืมล็อกไหมนะคะ นี่เราก็เก็บซ่อน เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็มาดูวิธีการถักตะข่าย เดี๋ยวจะมีขึ้นภาพรวมให้นะคะ เทียบให้ดูด้านหน้ากับด้านหลัง อันนี้หลังจากที่เสร็จแล้วเราก็ตรวจความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งว่าส่วนไหนหรือเปล่าที่จะมีการเติมส่วนไหนที่จะเอาออก มาดูตรงคอ อันนี้เป็นคอ คอเสื้อตรงนี้เราก็สามารถปรับขนาดได้ อันนี้พี่เมย์วาดลงไปในตัวแม่แบบนะคะ แล้วก็ใช้เส้นตัวเนี้ยในการโยง วิธีถักก็เหมือนกัน ถักเป็นตัวยาวตัวนี้ออกมา แล้วถักใบไม้เอามาเย็บต่อทีหลังก็ได้ หรือเราจะถักเป็นเส้นยาว พร้อมกับแตกเป็นใบไม้ออกมาก็ได้ อันนี้แล้วแต่เราถนัด พอโยงตัวนี้เสร็จแล้วเราค่อยมาแต่งทีหลัง ตอนแต่งตอนเล่าเรื่องพยายามให้มันกลืนกันค่ะ มันจะกลืนกันไปทั้งตัวแบบนี้ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะคะ พี่เมย์จะไลฟ์สดวิธีการถักตะข่าย จะไลฟ์สดไปเรื่อยๆจนกว่าตะข่ายจะถักสำเร็จนะคะ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เริ่มจากตรงไหนก่อนก็ได้ พี่เมย์จะเริ่มแต่แถวนี้ก่อน ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักนะคะ จะมีลงไว้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ